สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคย Mr. Q Android TV ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวแอปที่ชื่อว่า SD Maid System Cleaning Tool ครับแอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้ทำความสะอาดระบบหรือทำความสะอาดเครื่องนั่นเอง หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยมันจะเป็นแอปที่คล้ายๆกับ ที่เคยรีวิวมาก่อนหรือเปล่านะครับก็บอกว่ามันจะคล้ายนะครับแต่มันก็ยังมีฟังก์ชันบางอย่างนะครับที่ไม่คล้ายหรือมีเพิ่มเติมนะครับที่มีรายละเอียดที่มากกว่านะแอปนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่มีความจำนะครับที่แบบเครื่องมันเต็มนะครับแต่เวลาลบออกแล้วลบไฟล์ลบเพลงลบอะไรออกไปแล้วความจำก็ยังเต็มอยู่ซึ่งบางครั้งเนี่ยไอไฟล์พวกนั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะลบด้วยวิธีปกติได้นะครับอาจจะต้องหาแอปหรือวิธีการที่จะต้องพิเศษหน่อยนะครับถึงจะสามารถทำได้เนาะซึ่งแอปนี้เนี่ยครับมันก็จะมีวิธีการที่แบบว่าผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับแล้วก็ คิดว่ามันทำให้ความจำที่มันหายไปเนี่ยนะครับมันเพิ่มมากขึ้นได้นะ ก็หวังว่าทุกคนจะโหลดแอปนี้แล้วก็ลองใช้ดูเผื่อว่ามันจะหายนะครับผมโอเคก็ดูจากประโยชน์ของแอปนี้นะครับก็คิดว่ามันน่าจะทำให้เครื่องเร็วขึ้นได้ด้วยนะครับดูจากคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็ไปสักแง่บวกนะครับแง่บวกซะส่วนใหญ่นะก็ลองใช้งานกันดูนะแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้าไปคือผมจะไม่รีวิวทุกส่วนของแอปนะครับเพราะว่ามัน มีเยอะมากๆนะคุณจะต้องแบบว่า ลองไปศึกษาเองดูนะครับสำหรับผมเองเนี่ยนะครับก็ ใช้งานแค่ทั่วไปนะครับไม่ได้ใช้ในระดับแบบลึกซึ้งขนาดนั้นนะโอเคมีประมาณนี้นะครับผม พอคุณเข้ามานะครับมันจะขึ้นหน้าจอประมาณนี้คุณก็ กดสแกนด้านล่างได้เลยนะครับมันก็ทำการสแกนแต่ก่อนสแกนนะครับคุณจะต้องให้สิทธิ์อนุญาตการเข้าถึงก่อน โอเคแล้วก็กดดอนนะครับมันจะทำการสแกนไฟล์ต่างๆให้นะครับเพื่อที่จะ ดูขยะในเครื่องของคุณนะเห็นไหมมันจะมี ไฟล์ประเภทต่างๆนะครับก็คิดว่าอย่าไปสนใจมันนะครับ <laughs> อย่าไปสนใจมันก็กด run now ไปเลยนะครับเพราะว่าความรู้ผมก็ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ ดูถูกตัวเองไปหรือเปล่า <laughs> โอเค run now ไปแล้วก็กด run ไปนะครับมันจะทำการเคลียร์ไฟล์ขยะต่างๆนะครับที่อยู่ในเครื่องคุณออกไปให้หมดเลยนะครับคุณจะสังเกตเห็นได้ว่ามันมีตรงกากบาทตรงนี้ด้วยนะครับตรงกากบาทอันที่3เนี่ยนะที่มันมีรูปกากบาทรูปถังขยะอยู่ก็คือมันจะต้องใช้ตัว SD Pro Estimate Pro ด้วยก็คือต้องเสียตังค์นั่นเองนะครับถึงจะใช้งานได้แบบครบทุกฟังก์ชันในตัวแอปมันนะครับ ซึ่งไอตัวแอปทั้งหมดเนี่ยนะครับมันจะเสียเงินทั้งหมดน่าจะประมาณสัก 50 บาท 50 บาทนะครับ คุณสามารถที่จะเสียเงินได้เลย ไม่ใช่เสียเงินสิ <laughs> คุณสามารถที่จะจ่ายเงินแล้วก็ใช้งานได้แบบเต็มศักยภาพของมันเพียงแค่ 50 บาทนะครับผมก็คุ้มค่าแล้ว ผมว่าแอปนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากแอปอื่นๆมากๆเลยนะ มันมีรายละเอียดเยอะมาก Overview อันนี้จะเป็นการแสดงเกี่ยวกับสถานะต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการ root การมีBusy Box แบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถามว่าคนทั่วไปจะต้องรู้ root หรือเปล่า จะต้องรู้ Busy Box หรือเปล่านะครับประมาณนี้ถามว่าต้องรู้ไหมก็ไม่ต้องรู้ก็ได้ครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้แบบเชิงลึกขนาดนั้นนะครับ บางคนไม่ได้ใช้ขนาดนั้น อาจจะเล่นเฟซเล่นไลน์เล่นเกมดู YouTube ปกตินะครับ ไม่ได้ใช้งานขนาดนั้น สิ่งที่ควรรู้ก็คือไอ้พวกหน่วยความจำต่างๆ แบบนี้นะครับ ผมว่าควรรู้เอาไว้นะครับ เพราะว่ามันจะ เวลาคุณจะทำอะไรเนี่ยนะครับ คุณจะได้เหลือระยะในการแบ่งความจำเอาไว้นะครับ ถ้าเหลือเยอะเท่าไหร่เนี่ยเครื่องมันจะอืดน้อยลงนะครับ แต่ถ้ามันเหลือน้อยเนี่ยความจำเหลือน้อยเนี่ยเครื่องมันจะอืดมากขึ้นนะ ต่อไป Explorer นะครับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับการทำความสะอาดนะ แต่มันเป็นแบบเชิงลึกของมัน ซึ่งผมก็ไม่ขอรีวิวแล้วกัน ขอข้ามไป App Control ข้ามมานี่เลย App Control อันนี้มันเกี่ยวกับการแอปที่มันรันอยู่ในแรมของคุณนะครับ ตอนนี้ ซึ่งคุณจะเห็นสถานะของคำว่า boot นะครับ boot เนี่ยมันคือ เจ้าตัวแอปที่มันทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับ คือเวลาคุณจะเปิดปิดเครื่องใหม่แบบนี้มันก็จะบูตขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ คุณจะได้ไม่เสียเวลาที่จะไปเปิดแอปนะครับ มันจะรวดเร็วมากขึ้น แต่ถ้าใครแรมน้อยๆเนี่ยนะครับ แน่นอนเลยครับว่ามันก็จะกระตุก เวลาคุณเปิดแอปอื่นๆเนี่ยมันจะเปิดไม่ได้นะครับ ส่วนคำว่า running นะครับ estimate เห็นอยู่เห็นไหม estimate เนี่ยมันก็จะทำงานอยู่ณขณะนี้นะครับ ที่คุณกำลังใช้งานอยู่นั่นเอง มันก็จะเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็บอกรายละเอียดต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเวอร์ชันแอปอะไรประมาณนี้อ่ะแล้วก็ถ้าใครมี แอปเยอะๆนะครับ คุณสามารถที่จะ ฟิลเตอร์ได้แล้วก็ sort mode ได้นะครับ เลือกเป็น อะไรก็ได้นะครับ เพื่อที่จะหาแอปต่างๆ ได้ง่ายมากขึ้น บางคนมีเยอะไง คุณสามารถ เรียงได้ แล้วก็ Cross Finder นะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับไฟล์ที่มัน อะไรไม่รู้ <laughs> นะ ปึ๊บ อันนี้คือ System Cleaner นะครับ มี Empty Directory นะครับ ก็ลบไปปุ๊บ อันไหนลบได้ลบนะครับ อันนี้น่าจะต้องเสียเงินนะครับ เกี่ยวกับการลบ cache เนาะ ต้อง Estimate Pro อันนี้ นะครับ อันนี้จะเกี่ยวกับรูปภาพที่มันซ้ำกันนะ เวลาผมเนี่ยโหลดรูปภาพมาแล้วก็ลบออกนะครับ ซึ่งไอ้รูปภาพบางครั้งเนี่ยมันลบออกไปแล้วมันก็ยังอยู่ในเครื่องเรานะ มันเลยแบบว่ามีแอปที่มันกู้คืนรูปภาพได้ไง เพราะว่าไอ้รูปพวกนี้มันยังอยู่ในเครื่องเรา นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณโหลดรูปมาแล้วก็ลบรูปออกไปเนี่ยนะครับ บางทีความจำที่ไอ้รูปนั้นนะมันหายที่มันกินไปแล้วคุณก็ลบไปมันความจำมันไม่ได้หายไปตามที่ลบรูปไง มันยังเต็มอยู่ นะครับ เพราะบางทีมันก็อยู่เบื้องหลังแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นลองมาตรวจสอบดู เพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับใช้มือถือมานานมากแล้วก็โหลดรูปโหลดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เวลาคุณลบนะครับมันไม่ได้หายตามที่คุณลบนะ บางครั้งนะ บางทีมันก็อยู่ในเครื่องแบบนี้นะครับ เห็นไหมไอ้รูปที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ที่ผมเลื่อนลงอยู่เนี่ย คือผมโหลดมาแล้วผมก็ลบออกไปหมดแล้วนะครับ ในแกลเลอรี่ไม่มีเลย แต่มันจะขึ้นตรงนี้ก็แปลว่ามันยังอยู่ในเครื่องของผมนะ ประมาณนั้นนะครับผม Storage Analyzer นะครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นการวิเคราะห์เกี่ยวกับ ความจำของคุณนะครับ ว่าในมือถือของคุณเนี่ยมีความจำเท่าไหร่บ้างนะครับ มีโฟลเดอร์ต่างๆเนี่ยมีความจำเท่าไหร่บ้าง อย่างโฟลเดอร์ Android ของผมเนี่ยมันกินเยอะที่สุดก็คือ 580 เมกะไบต์นะครับ ถามว่ามีประโยชน์ยังไง มีประโยชน์ตรงที่ว่าเวลาคุณจะไปลบไฟล์ต่างๆ หรือลบโฟลเดอร์ต่างๆเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยรู้ว่าโฟลเดอร์เนี้ยมันกินเมกะไบต์เท่าไหร่ รู้ว่ามันกินเมกะไบต์เท่าไหร่ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะลบได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ เพราะว่าบางทีอ่ะไอ้พวก ไอ้ File Manager ในเครื่องของคุณเนี่ยมันไม่ได้บอกสถานะแบบนี้ใช่ไหมครับ คุณต้องกดไปทีละโฟลเดอร์ทีละโฟลเดอร์แล้วก็ลบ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 นะครับ ซึ่งมันอาจจะเสียเวลาได้ เพราะฉะนั้นถ้ามาเรียงแบบว่าเป็นแถบสีเขียวที่มันบอกสถานะแบบนี้เลย มันจะสะดวกมากกว่านั่นเอง ต่อไปก็ มีประมาณนี้นะครับผมจะรีวิวไม่หมดเนาะ เพราะมันจะเสียเวลาถ้าใครจ่ายเงิน 50 บาทนะคุณสามารถตั้ง schedule ได้ด้วยนะครับ ก็คือการตั้งเวลาในการทำความสะอาดนั่นเอง ซึ่งคุณจะได้ไม่ต้องเข้าแอปมาบ่อยๆนะ คุณแอปนี้มันจะจัดการให้คุณเลย เครื่องของคุณมันก็จะแบบว่าลื่นไหลตลอดเวลา มีความจำที่เพียงพอในการโหลดแอปต่างๆตลอดเวลาประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งมันก็จะเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะทำงานอยู่เบื้องหลัง ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็จะทำให้เปลืองแบตได้ เครื่องร้อนได้ในบางครั้งนะครับผม แล้วก็ setting นะครับ อันนี้ก็เป็นเชิงลึกแล้วเนาะ เห็นไหมมันจะมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่ขอรีวิวมี advanced ยัน advanced setting อ่ะ ซึ่ง ถามว่าถ้าไม่ไปตั้งค่าอะไรเลย มันจะส่งผลเสียอะไรไหม มันก็ไม่ส่งผลเสียขนาดนั้นครับ เพราะว่าแอปนี้เนี่ยมันก็ตั้งค่าแบบ default แบบ เอาไว้ ไอ้นี่อยู่แล้วนะครับ แบบว่าเอาไว้สำหรับทำความสะอาดอยู่แล้วก็เพียงพอแล้วนะครับผม ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดลองไปศึกษาเอาเองนะครับผม เพราะว่ามันรายละเอียดเยอะจริงๆนะครับ ลองไปศึกษาเอาดูนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ครับ คร่าวๆประมาณนี้อาจจะรีวิวไม่หมดเนาะ คร่าวๆประมาณนี้ โอเค ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาจนจบ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับผม แล้วก็สามารถมีมือถือที่ลื่นไหลมากขึ้นนั่นเอง โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปด้วยนะครับผม ถ้าอยากให้ผมรีวิวแอปอะไรหรือทำอะไรเกี่ยวกับ Android สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย เจอกันคลิปวิดีโอหน้า See you again บ๊ายบาย